ต่อสู้กับเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าในลอสแองเจลิสไม่พอ ยังต้องมาต่อสู้กับบริษัทประกันเพลิงอีกทุกคน และนี่คือผู้หญิงที่ออกมาบอกว่าบริษัทประกันเพลิงยกเลิกการคุ้มครองบ้านของพ่อแม่เธอ โดยคลิปตอนนี้รันไปแล้ว สิบ ล้านวิวทุกคน ตอนนี้คอมเมนต์เดือดมาก โอ้โห ลองไปอ่านดูนะ
I know I'm not supposed to be here, uh, but this is my parents' home. They got canceled from their fire insurance. They're ninety years old because of this. They're ninety years old. They've lived in this house for seventy-five years, and they've had the same insurance, and these insurance people decided to cancel their fire. And it just happened, and they have no fire insurance.
คือก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เพลิงไม่นานน่ะ บริษัทประกันก็โทรมาหาพ่อแม่ของเธอแล้วบอกว่า เอ้ย ขอยกเลิกประกันก่อนนะ เพราะว่าพวกเธออะอายุเยอะแล้ว อีกหลายครอบครัวมากๆที่บริษัทประกันโทรไปยกเลิกก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เพลิงครั้งนี้ทุกคน หลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ย เหมือนรู้เลยว่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์เพลิงแบบเนี้ย เลยโทรมายกเลิกหลายครอบครัวมากๆ จากที่เกิดเหตุการณ์เพลิงครั้งเนี้ยหลายบริษัทมากทุกคนที่อัพราคาคูณ สาม จากเดิมไปอะ เหตุการณ์ครั้งนี้มันเลยทำให้คนอเมริกาไม่พอใจเป็นอย่างมาก และศาลของประเทศอเมริกาก็บอกว่าถ้าเกิดใครจะฟ้องร้องบริษัทประกันภัยเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวจะเร่งทำเคสให้ เดือดมากทุกคน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้บ้างครับ?